น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ ตั้งใจฟังตอนไหนผีรับ คนรับ อย่าให้พลาด การกรวดน้ำอย่างเข้าใจ และรู้ความหมาย ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เชื่อว่าพุทธศาสนิกชนแทบทุกคน คงจะเคยเห็น หรือว่าเคยกรวดน้ำกันมาแล้ว โดยเฉพาะบทสวดที่คุ้นหูที่ขึ้นต้นด้วย ยะถา วาริวหา ปูราปูเรนติสาครัง ซึ่งบทสวดดังกล่าวเรียกกันสั้นๆว่า ยะถาสัพพี โดยพระสงฆ์จะเป็นผู้สวดให้แก่ญาติโยมฟังหลังจากทำบุญแล้ว การกรวดน้ำเป็นพิธีกรรมหนึ่งในการอุทิศบุญกุศลแก่ผู้ล่วงลับไปแล้วด้วยการหลั่งน้ำ ซึ่งชาวพุทธนิยมปฏิบัติหลังจากทำบุญในโอกาสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพิธีมงคลหรืออวมงคล เช่น งานวันเกิด งานขึ้นบ้านใหม่ งานบวช งานแต่งงาน หรือว่างานศพ ลักษณะของการกรวดน้ำโดยทั่วไป คือการนำน้ำสะอาดใส่ในภาชนะอย่างแก้ว ขวด หรือคนโทเล็กๆ จากนั้นเทลงในภาชนะที่รองรับอีกที โดยให้เริ่มรินน้ำตั้งแต่พระขึ้นคำว่า ยะถา วาริวหา จนถึงคำว่า มานิโชติรโสยถา ก็เทน้ำให้หมดพอดี เมื่อพระขึ้นคำว่า สัพพีติโย ก็ให้นั่งประนมมือฟังต่อจนสวดจบ อันเป็นเสร็จพิธีกรวดน้ำ จากนั้นจึงนำน้ำนั้นไปเทที่ดินหรือตามโคนต้นไม้ คำว่ากรวดมีรากศัพท์มาจากภาษาเขมร แปลว่า เทน้ำ หรือหลั่งน้ำ สำหรับบทสวดที่ขึ้นต้นว่า ยะถา วาริวหานั้นเป็นคำสวดที่อุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว ส่วนที่ขึ้นต้นด้วย สัพพีติโย เป็นการให้พรแก่ผู้ทำบุญที่ยังมีชีวิตอยู่ ดังนั้นจึงมักเรียกรวมโดยใช้คำขึ้นต้นของทั้งสองบทว่ายะถาสัพพี อันหมายถึงการอุทิศบุญให้คนตายและให้พรคนเป็น หรือพูดภาษาปากก็ว่ายะถาให้ผี สัพพีให้คน ซึ่งจะขอนำบทสวดพร้อมคำแปลโดยประมาณมาให้ทุกท่านได้รับฟัง เพื่อว่าเมื่อเรากรวดน้ำครั้งต่อไป จะได้เข้าใจ และทราบถึงความหมายของคำสวดดังกล่าวยิ่งขึ้น บทสวดแก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว ยะถา วาริวหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาครัง ห้วงน้ำที่เติมเต็มมหาสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะ อิโตทินนัง เปตานัง อุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศในครั้งนี้ ย่อมนำประโยชน์อันเต็มเปี่ยม ส่งให้กับผู้ล่วงลับไปแล้ว ได้บริบูรณ์ฉันนั้น อิจฉิตัง ปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌะตุ ขอให้ผลบุญที่ท่านปรารถนาตั้งใจ จงสำเร็จโดยพลัน สัพเพปุเรนติสังกัปปา ขอให้บุญทั้งปวงนี้จงมีผลบริบูรณ์ จันโทปัณณะระโสยถา มณิโชติระโสยถา ดั่งพระจันทร์วันเพ็ญ และดั่งอัญมณีอันสว่างไสว บทสวดอวยพรแก่ผู้ทำบุญ สัพพีติโยวิวัชชันตุ ขอให้สิ่งร้ายจันไรทั้งปวงจงหายไปจากท่าน สัพพะโรโควินัสสันตุ ขอให้โรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงจงหายไปจากท่าน มาเตภวัตวันตรายโย ขอให้พยันตรายทั้งปวงจงหายไปจากท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ขอให้ท่านมีความสุข และอายุยืนยาว อภิวาทนาสีลสะนิจัง วุฒาทาปจายโน ขอให้ท่านเคารพต่อผู้มีวัยวุฒิ อาวุโส และปฏิบัติตามศีล จัตตารโอธัมมา วัฏทันติ อายุวันโนสุขังพะลัง ขอให้ท่านเจริญด้วยพรสี่ประการ คือ อายุยืน ผิวพรรณผ่องใส มีความสุขและสุขภาพแข็งแรง บทสัพพีนี้ พระท่านจะสวด3จบ นอกจากสวดยถาสัพพีข้างต้นแล้ว ในการสวดอภิธรรมศพ พระท่านจะสวดบทอาทาสิเม หรือติโรกุณฑสูตร อันเป็นบทสวดเพื่อส่งบุญให้แก่ผู้เสียชีวิตด้วย และเมื่อจบการสวดยถาสัพพีทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นงานมงคลหรืออวมงคล จะลงท้ายด้วยบทที่เรียกว่าภวตุสัพ อันนี้เนื้อความและคำแปลว่า ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ความเป็นมาของการกรวดน้ำนี้เล่ากันว่ามีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เรื่องมีอยู่ว่าครั้งหนึ่งพระเจ้าพิมพิสารได้ถวายเวรุวันณอุทยานแก่พระพุทธเจ้าเพื่อเป็นพระอาราม ในคืนนั้นปรากฏว่าพระองค์ได้ยินเสียงร้องประหลาดอันน่าสะพรึงกลัว วันต่อมาจึงได้ไปเข้าเฝ้าและเล่าเรื่องนี้ให้พระพุทธเจ้าฟัง พระพุทธเจ้าจึงทรงอธิบายว่า เสียงที่ได้ยินนั้นคือเสียงของพระญาติในอดีตอันไกลโพ้นของพระเจ้าพิมพิสารที่บังเกิดไปเป็นเปรต เนื่องจากคนเหล่านี้เคยแอบกินอาหารพระก่อนพระฉัน และบางคนก็ลักลอบเอาไปให้ญาติคนอื่นด้วย จึงมาร้องขอส่วนบุญ เพราะพระองค์ทำบุญแล้วไม่ได้อุทิศให้ ด้วยเหตุนี้รุ่งขึ้นอีกวัน พระเจ้าพิมพิสารจึงได้อาราธนาพระพุทธเจ้าไปรับทานอีกครั้ง เมื่อเสร็จแล้วก็ได้อุทิศบุญดังกล่าวด้วยการหลั่งทักษิโณทก ทำบุญให้ญาติของพระองค์ ทำให้ญาติของพระองค์ได้รับทั้งอาหารและผ้าทิพย์ จนมีร่างกายอิ่มเอิบและผิวพรรณผ่องใส จากเรื่องข้างต้นจะเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าเพียงแต่แนะนำให้พระเจ้าพิมพิสารอุทิศส่วนบุญให้แก่ญาติผู้ล่วงลับในอดีตชาติ แต่การหลั่งทักษิโณทกของพระเจ้าพิมพิสารได้กลายมาเป็นประเพณีของชาวพุทธในการกรวดน้ำหลังให้ทานนับแต่นั้นมา คำว่าทักษิโณทกมาจากภาษาสันสกฤต ทักษิณาแปลว่าของทำบุญ ส่วนคำว่าอุทกแปลว่าน้ำ ในภาษาไทยเราใช้ใน3ความหมาย ได้แก่ 1. น้ำที่หลั่งในเวลาทำบุญ เพื่ออุทิศให้แก่ผู้ตาย 2. น้ำที่ใช้เทลงไปเพื่อแสดงว่าให้ใช้กับสิ่งของที่ใหญ่หรือไม่มีรูปที่จะหยิบยกได้ เช่น วัด บุญกุศล 3. น้ำที่หลั่งเพื่อแสดงว่ามอบให้เป็นสิทธิขาด เช่น พระเวสสันดรหลังทักษิโณทก เพื่อยกกันหาชาลีให้ชูชก เมื่อเรากรวดน้ำแล้ว ส่วนใหญ่จะนำน้ำนั้นๆ ไปเทลงดินหรือตามต้นไม้ ซึ่งน่าจะมาจากพุทธประวัติที่เล่าถึงสมัยเจ้าชายสิทธัตถะ ก่อนจะสำเร็จสัมโพธิญาณหรือตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พญามารได้นำทัพมาขัดขวาง และกล่าวดูหมิ่นพระองค์ว่าเป็นมนุษย์ธรรมดาไหนเลยจะมีบุญบารมีมากพอที่จะนั่งบนรัตนบัลลังก์ คืออาสนะหรือที่นั่งใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์อันเป็นสถานที่ที่พระองค์ตรัสรู้และเสวยวิมุตติสุขในสัปดาห์แรก พระองค์จึงละมือข้างหนึ่งจากท่านั่งสมาธิ ชี้ปลายนิ้วแตะพื้นที่นั่ง อันเป็นท่าที่ต่อมาเรียกกันว่าปางมารวิชัย หรือปางชนะมาร แล้วเอ่ยอัญเชิญพระแม่ธรณีขึ้นมาเป็นพยาน ถึงบุญบารมีที่พระองค์ได้บำเพ็ญสะสมมาแล้วหลายชาติภพ พระแม่ธรณีก็ได้มาปรากฏกายแล้วบีบมวยผมให้น้ำที่พระพุทธองค์เคยกรวดน้ำในการทำบุญมาแล้วทุกชาติทุกภพหลั่งออกมาจนท่วมสัตว์เหล่าทัพพญามารแตกพ่ายไป ด้วยเหตุนี้คนจึงมักนำน้ำที่กรวดไปเทตรงดินเสมือนให้พระแม่ธรณีเป็นพยานในการทำบุญเช่นเดียวกับพระพุทธองค์ ครั้นต่อมาที่นิยมไปเทตรงต้นไม้ก็คงเพราะต้นไม้ขึ้นในดินจึงถือว่ารดน้ำบำรุงต้นไม้ไปด้วย การกรวดน้ำนั้นเขาบอกว่าสามารถทำได้สองแบบคือจะใช้น้ำอย่างปกติที่ทำกันอยู่ที่เรียกว่ากรวดน้ำเปียกหรือจะแค่ตั้งจิตอธิษฐานอุทิศกุศลให้กับผู้ล่วงลับโดยตรงไม่ต้องใช้น้ำที่เรียกว่ากรวดน้ำแห้งก็ได้ได้ผลเท่ากัน และหากจะใช้น้ำระหว่างเทน้ำลงภาชนะที่รองรับไม่จำเป็นต้องใช้นิ้วรองน้ำให้เทลงไปตรงๆเลยเพื่อไม่ให้น้ำขาดสายเหมือนให้บุญหลั่งไหลลงไปโดยไม่ขาดตอนและให้ประธานในงานหรือผู้ที่เป็นตัวแทนหลั่งน้ำคนเดียวก็พอแล้วส่วนคนอื่นๆก็ตั้งใจอธิษฐานตามไม่ต้องเอานิ้วไปรองน้ำทุกคนหรือว่าไม่ต้องแตะมือหรือร่างกายต่อๆกันอันที่จริงบทกรวดน้ำที่ขึ้นต้นด้วยยถามีชื่อเรียกเต็มๆว่าอนุโมทนารัมภาคาถาซึ่งหมายถึงคาถาที่พระสงฆ์จะเริ่มกล่าวนำก่อนจะอนุโมทนาส่วนบทที่เริ่มด้วยสัพพีมีชื่อเรียกว่าบทสามัญญานุโมทนาคาถาอันหมายถึงคาถาที่สวดทุกครั้งที่อนุโมทนาในกุศลที่อุบาสกอุบาสิกาได้ทำแล้ว อนุโมทนากถาเป็นบทสวดที่พระสงฆ์สวดเพื่อประสงค์ให้ผู้ถวายทานเกิดความยินดีในทานหรือเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้ถวาย นอกจากบทกรวดน้ำยถาสัพพีที่เราได้ยินได้ฟังพระสงฆ์เป็นผู้สวดหลังทำบุญต่างๆแล้วยังมีบทกรวดน้ำที่ผู้ทำบุญเป็นผู้สวดเองอีกด้วย ซึ่งจะมีทั้งแบบย่อที่ว่าอิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย แปลว่า ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า จงมีความสุขเถิด ส่วนบทเต็มๆจะขึ้นด้วย อิมินา ปุญญกัมเมนะ อุปัชฌายา คุณุตรา มาโรกาสัง ละพันตุมา ซึ่งจะเป็นการสวดอุทิศให้แก่บุพการี และคนที่มีอุปการะทั้งหลาย เช่น อุปัชฌาย์อาจารย์ รวมไปถึงเทพเทวาต่างๆ ทั้งหมดข้างต้น หวังว่าจะทำให้ผู้รับฟังทุกท่านได้รับความรู้ ความเข้าใจในเรื่องดังกล่าวยิ่งขึ้น และมีความอิ่มเอมใจเพิ่มขึ้นในการกรวดน้ำครั้งต่อไป นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ